เขาจะต้องฆ่าเธอให้ได้ในคืนนี้ ไม่มีประโยชน์อะไรที่ต้องหย่ากัน เขาขี้เกียจตอบคำถามคนทั้งโลก และไม่อยากให้ชีวิตของเขาและเธอถูกสงสัยด้วยถ้อยคำร้ายๆ ที่จะกระจายออกจากริมฝีปากของผู้คนที่จะเคลือบแคลงถึงสาเหตุของการหย่าร้าง วาสนาเป็นเมียที่ดีเสมอมา เธอเป็นเมียของเขามาถึงสิบเจ็ดปีเต็มแล้ว และเขาก็ไม่เคยนอกใจเธอสักครั้ง เมียของเขาเป็นหัวหน้านางพยาบาลในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง เขารู้ดีว่าเธอเองก็คงรู้สึกเหมือนกันกับเขา รู้สึกถึงความแก่ชราที่เริ่มต้นอย่างเงียบงันแต่ชัดเจน คล้ายดั่งดอกไม้ที่เริ่มแห้งเฉา พร้อมจะทิ้งกลีบโรยร่วงในไม่ช้า สองสัปดาห์ที่ผ่านมา เขาคิดถึงวิธีจะฆ่าเมียของเขาอย่างจริงจัง เขาต้องการให้เธอตาย เขาต้องการเป็นฝ่ายจมอยู่กับความทุกข์เศร้าในการตายของเมียรัก ในขณะที่เขาก็สามารถที่จะมีชีวิตใหม่ได้ สมปรารถนาโดยไม่ต้องรู้สึกผิดบาปแต่อย่างไร เขาไม่อาจรอให้เธอตายไปตามธรรมชาติ เพราะเธอมีสุขภาพที่ดีเยี่ยม เธอกินแต่ข้าวกล้องผักสดผลไม้ ดื่มไวน์สัปดาห์ละครั้ง คงต้องรอจนเขาอายุเก้าสิบหรือร้อยปี และคงแก่ง่อมเกินกว่าจะโหยหาสีสันอันจัดจ้านในความตื่นเต้นใหม่ๆของชีวิต ในเมื่อไม่อาจทิ้งเธอไปหาความหรรษาตามลำพังได้ ก็ต้องทำให้เธอหายไปจากชีวิตเขา สิรินรู้สึกได้ถึงเม็ดเหงื่อที่ผุดซึมขึ้นทั่วกาย ภายนอกกระจกใสเห็นฟ้าแลบเป็นระยะ เขาตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียงแล้วเข้าไปในห้องทำงาน ยืนอยู่ในความมืด เตรียมซักซ้อมคำพูดต่างๆไว้ในใจสำหรับการโทรแจ้งความเรียกรถพยาบาล และการตอบคำซักถามต่างๆ สิรินเปิดลิ้นชักโต๊ะทำงาน หยิบห่อกระดาษสีขาวขึ้นมาคลี่ดู ผงสารเคมีสีเทาหม่น ปริมาณเพียงสองช้อนชานี้ จะฆ่าเธอได้ในเวลาไม่เกินหนึ่งนาที แต่แล้วเขาก็ห่อมันแล้วโยนใส่ลิ้นชักดังเดิม เขาใช้ยากับเธอไม่ได้หรอก เธอมีสุขภาพดีมาตลอด ยาพิษจะต้องถูกตรวจพบอย่างแน่นอน เขาสูดลมหายใจลึก คว้าแว่นสายตามาสวมแล้วก้าวเท้าออกจากห้องทำงาน ค่อยๆจรดปลายเท้าแผ่วเบา เมื่อย้อนผ่านประตูห้องนอนไปยังหัวบันได แต่ในขณะที่กำลังจะก้าวเท้าลงบันได เขาก็ต้องชะงักเท้าและสะดุ้งสุดตัว เมื่อพบว่าเมียของเขายืนอยู่ที่เชิงบันไดชั้นล่างนั่นเอง ฟ้าแลบแปบปาบ แสงจ้าวาบเข้ามาในนาทีนั้น ตามด้วยเสียงคำรามสนั่นของฟ้า วาด วาดเองเหรอ ตกใจหมด เขาพยายามควบคุมน้ำเสียงไม่ให้สั่น ขณะที่เมียของเขาค่อยๆก้าวขึ้นบันไดมาพร้อมกับส่งถ้วยชาให้ นึกว่าคุณจะทำงาน วาดเลยชงชามาให้ อ่ะ ดื่มซะก่อน อากาศมันเย็นน่ะ เธอพูดพลางเดินผ่านเขาไป ตรวจดูหน้าต่างกระจกบานยาวตรงหน้าห้องทำงานของเขา ปิดไม่สนิทนี่ ฝนถึงได้สาดเข้ามา วาสนาปิดหน้าต่างเข้ามาจนสนิท ก่อนจะล็อกมันไว้ เสียงของฝนและฟ้าจึงแผ่วจางลง สิรินเดินตามมาดูวาสนาอย่างเงียบๆ ใจเต้นรัว เสียงฝนยังสนั่นอยู่ในหัวของเขา เธอขยับไปตรวจล็อกหน้าต่างอีกบานหนึ่ง งั้นผมไปดูงานอีกเดี๋ยวนะ วาดเข้านอนเถอะ โดยไม่รอให้เธอหันมา เขาก็รีบก้าวเข้าห้องทำงาน เปิดไฟและนั่งจิบชาร้อนๆ กุ่นกลิ่นพีชหอมหวน นี่แหละเมียของเขา เธอจะลุกจากเตียงมาชงชาให้เขาเสมอ ถ้าพบว่าเขายังอยู่ในห้องทำงานกลางดึก เธอปฏิบัติเขามาสิบเจ็ดปีอย่างเสมอต้นเสมอปลายไม่เคยเปลี่ยน แต่เธอก็ไม่ควรจะมีชีวิตอยู่ต่อไป วันคืนของความแก่ชรา มันคงไม่มีความรื่นรมย์ใดให้แก่ชีวิตของเธออีก เธอคงไม่วาดฝันถึงสิ่งใดอีกแล้ว สิรินดื่มชาจนหมดถ้วย แล้วเอนหลังแนบพนักเก้าอี้ รู้สึกผ่อนคลายขึ้น บอกกับตัวเองว่าควรจะเลื่อนแผนการออกไปเป็นช่วงตีสาม นี่เพิ่งจะตีหนึ่ง มาได้ไม่แค่กี่นาทีเท่านั้น เขากลับไปที่ห้องนอน ยืนมองร่างเล็กๆที่ซุกอยู่ในผ้าห่มนวมด้วยใจระทึก เขาล้มตัวนอนเบาๆ รู้สึกว่าใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ คงเป็นเพราะความตื่นเต้น เขาบอกกับตัวเองเช่นนั้น แต่เมื่อพลิกตัวตะแคงข้าง เขารู้สึกแน่นที่อกและตามด้วยอาการปวดหนึบที่หัวใจอย่างเฉียบพลัน ความปวดนั้นจู่โจมรวดเร็วและรุนแรงอย่างยิ่ง เขายกมือกดที่หน้าอกซ้าย รู้สึกได้ว่าใบหน้าของตัวเองเริ่มบิดเบี้ยว เขาเสียววาบเหมือนมีลูกศรเล็กๆหลายดอก พุ่งเข้าปักฉึกที่หัวใจของเขา และคงเป็นลูกศรอาบยาพิษ วาด เขาพยายามเรียกเมีย พยายามเอื้อมมือไปจะเขย่าร่างของเธอ แต่ก็ไร้เรี่ยวแรง มือไม้มันชาไปหมด น้ำลายเอ่อท้นเต็มปาก ในขณะที่ในตาเริ่มพร่าพราย เหงื่อชุ่มโชกทั่วร่าง รู้สึกแน่นและปวดเหมือนจะขาดใจ ในคืนวันฝนตกและพายุจัดเช่นนี้ เตียงที่นอนร่วมกันมาแสนนาน มิใช่เตียงแห่งความรักอีกแล้ว มันเป็นเตียงแห่งความชิงชัง ที่กักขังผัวเมียคู่หนึ่งไว้ ให้ต้องอดทนทั้งที่รู้สึกแปลกหน้าต่อกันมาแสนนานเหลือเกินแล้ว ในความสว่างจ้าวูบหนึ่งที่ฟ้าแลบ เขาเห็นเมียของเขานั่งดูอยู่ที่ขอบเตียงฟากหนึ่ง เธอนั่งนิ่งมองดูเขาดิ้นทุรนทุราย และเธอก็ยิ้ม เป็นไงคะสิริน คุณจะไม่ทรมานเหมือนภาพที่คุณได้คิดไว้ ว่าฉันจะมีอาการแบบนี้ วาด คุณ คุณให้ผมกินอะไร แล้วลินคิดไว้ว่าจะให้วาดกินอะไรนะคะ ก็คือสิ่งนั้นแหละ สิรินรู้ชะตากรรมตัวเอง อิสรภาพที่เขาอยากได้กำลังจะมาถึงในไม่ช้านี้ อย่าตกใจไปเลยค่ะ คุณจะไม่ตายหรอก แค่ไม่ถึงเดือนคุณก็จะหายเป็นปกติ แล้วคุณจะได้รู้ว่าการคิดทำร้ายคนใกล้ตัว เขาจะเสียใจแค่ไหน ฉันจะดูแลคุณอย่างดีจนหายเป็นปกติ แล้วเราก็จะได้อิสรภาพต่อกันนะคะ สิรินไม่แน่ใจว่าสิ่งที่วาสนาพูดจะเป็นจริง เพราะเขารู้สึกว่าตัวเองจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึงวันพรุ่งนี้อีกแล้ว วาดยังรักคุณเสมอ แค่ให้บทเรียนกับคุณเท่านั้น ถ้าต้องการอิสรภาพ เราหย่ากันก็จบ ทำไมต้องคิดฆ่ากัน สิรินพยายามจะพูดว่าเขาก็ยังรักเธอ แค่วูบหนึ่งของความคิด ที่ทำให้เขาตัดสินใจทำเรื่องแบบนั้น แต่เขาก็ดึงสติกลับมาได้ แต่เขาไม่สามารถพูดทุกสิ่งที่ใจเขาคิดอยู่ออกมาได้ วาสนายังคงมองเขาด้วยรอยยิ้ม นั่นคือภาพสุดท้ายที่เขาได้เห็นก่อนที่จะไม่รับรู้อะไรอีก เขาคงจะต้องนอนหลับไปอีกนานแสนนาน แล้วตื่นขึ้นมาพบกับชีวิตใหม่ ในเดือนข้างหน้า ฝนยังคงตกหนัก เสียงฟ้าคำรามอีกครั้ง เครื่องปรับอากาศไม่ได้ถูกปิด แต่เขากลับรู้สึกได้ถึงเม็ดเหงื่อที่ผุดซึมขึ้นมาทั่วร่าง มองผ่านหน้าต่างกระจกออกไป เห็นสายฟ้าแลบเป็นระยะ เขาเดินทางผ่านชีวิตมาครึ่งทางแล้ว วัย สี่สิบเจ็ด ปีของเขา ควรจะเป็นวัยทองที่เจิดจรัสที่สุด เขาทำงานหนักมาตั้งแต่ยังหนุ่ม และใช้ชีวิตทั้งหมดกับการทำงาน และเขาก็ได้ทำหน้าที่สามีและพ่อที่ดีตลอดมาเช่นกัน ลูกคนเดียวของเขากับเธอไปเรียนปริญญาโทที่ต่างประเทศกับแฟนสาว ทั้งคู่วางแผนจะมีลูกและแต่งงานกันเมื่อเรียนจบและกลับเมืองไทยแล้ว เขาคงจะมีเวลาที่จะได้ต้อนรับทั้งลูกและหลานของเขาในวันนั้น เขาและเธอเคยปรารถนาว่าจะแก่ตัวไปพร้อมๆกัน วาสนาตัดสินใจ หันมาบอกกับเขาที่นอนมองดูสายฟ้าแลบอยู่ภายนอกหน้าต่าง คุณไม่เป็นอะไรหรอกค่ะสิริน แค่พรุ่งนี้เช้าคุณก็จะตื่นมาพบกับชีวิตที่ปกติสุข ขอเพียงคุณต้องตื่นขึ้นมาให้ได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ ฉันจะรอคุณ